อนามัยเฉลิมพระเกียรติตำบลบ่อสุพรรณเนี่ยตั้งอยู่ที่เขตรอยต่อนะครับเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีและก็นครปฐมนะฮะอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณสักสามสิบกิโลเมตรในพื้นที่เองเราไม่มีรถโดยสารประจำทางผ่านนะครับเวลาที่ประชาชนพี่น้องประชาชนเดิมนะครับถ้าจะไปรักษาพยาบาลที่ตัวอำเภอต้องจ้างรถนะครับในพื้นที่เข้าไปนะครับก็เป็นต้นทุนคนเจ็บป่วยในครอบครัวก็ต้องเสียคนที่จะต้องพาไปด้วยนะครับทำให้ส่งผลกระทบนอกจากสุขภาพแล้วก็จะส่งผลกระทบที่รายได้ของครอบครัวนะฮะ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะครับเราก็ได้มีความตั้งใจนะครับร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนภาคประชาชนภาคเอกชนต่างๆที่ในพื้นที่เรานะครับก็พัฒนาอนามัยเฉลิมพระเกียรติให้เป็นโรงพยาบาลตำบลหรือเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กเพื่อให้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่พื้นที่ของตำบลบ่อสุพรรณพื้นที่ของใกล้เคียงนะครับสามารถบริการที่นี่ได้เรามีแพทย์ประจำทุกวันนะครับให้การตรวจรักษาพี่น้องประชาชนนะครับบริการทันตกรรมถอนฟันขูดหินปูนอุดฟันต่างๆนะครับส่งเสริมสุขภาพการเคลือบฟลูออไรด์ก็ให้บริการที่นี่นะครับนอกจากนั้นก็มีบริการแพทย์แผนไทยซึ่งอยู่อาคารชั้นสามนะครับให้บริการนวดประคบอบสมุนไพรดูแลการใช้ยาสมุนไพรให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับมีช่องทางในการดูแลสุขภาพการฉีดวัคซีนนะฮะซึ่งเด็กทั้งศูนย์ถึงห้าปีกลุ่มที่เป็นวัคซีนปกติแล้วก็วัคซีนที่ป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับเราก็มีให้บริการเพื่อให้ประชาชนสามารถรับบริการในชุมชนได้นะครับเราก็มีการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของการตรวจคัดกรองนะครับมีการตรวจ เอ ที เค เพื่อหาผู้ป่วยรายใหม่สำหรับผู้ป่วยที่มีผลบวกเราก็จะทำ พี ซี อาร์ ให้นะครับการเก็บเชื้อเพื่อส่งไปที่โรงพยาบาลในประจำอำเภอโดยที่ประชาชนไม่ต้องเคลื่อนย้าย
สำหรับการมาใช้บริการนะคะ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ่อสุพรรณนะคะดิฉันมีความประทับใจเป็นอย่างมากนะคะสถานสถานีอนามัยมีการบริการรวดเร็ว แล้วก็มีการทำงานอย่างเป็นระบบค่ะ
พวกพนักงานพยาบาลก็บริการคนไข้ดีพูดจาดี เอาใจคนไข้ดีจ้ะ
นอกจากนี้นะครับเรามีการเพิ่มศักยภาพในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์นะครับเครื่องเจาะเลือดการ ตรวจขึ้นหัวใจไฟฟ้าสำหรับผู้ป่วยที่มีความผิดปกติทางหัวใจนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์นะครับนอกจากนั้นเราจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับทั้งภายในภายนอกนะครับให้มีความสวยงามนะครับร่มรื่นและเกิดความประทับใจสมพระเกียรตินะครับที่เป็นอนามัยเฉลิมพระเกียรติมีจัดทำห้องเฉลิมพระเกียรติในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับโดยปรับนะครับให้เป็นห้องเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เป็นห้องพักผู้ป่วยให้ผู้ป่วยและก็ญาตินะครับที่มาพักที่สถานีอนามัยนะครับได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจนะครับในสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเราในรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับใน ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านนะครับที่ปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ตำบลบ่อสุพรรณก็มีความภาคภูมิใจ นะครับที่ได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่แล้วก็ทำงานเพื่อตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินตอบแทนนะครับแสดงความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ตอบแทนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับแทนพระเดชพระคุณในสมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ในวโรกาสที่พระองค์เนี่ยมีพระชนมายุครบ เก้าสิบ พรรษานะครับบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรที่อยู่ในสังกัดของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติทุกท่าน ก็ตั้งปณิธานว่าเราจะดำเนินงานดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวตำบลบ่อสุพรรณที่ได้มีอนามัยเฉลิมพระเกียรติของตำบลบ่อสุพรรณคอยอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้าน
สถานีอนามัยนี่เหมาะสมที่สุดที่อยู่ตรงนี้นะคนไข้เยอะดีใจด้วยที่ ที่พระองค์ท่านได้ ได้ทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ ทำมีมีประโยชน์กับประชาชน ประสบนิกรของพระองค์มากครับ